แล้วก็นั่งยิ้มก็ นะ
COBRA R9 นะครับ กับตะขบน้อยของ Lungkoy นะครับ ว่าตะขบน้อยจะยิงได้ไหมโอ้ขึ้นสายสบายครับ เอาครับ Lungkoy ถือลูกให้แล้วกัน ตะขบน้อยของเราไม่ได้จับธนูมาหลายเดือนนะครับมาจับหน้าไม้วันนี้ครับ เอานะครับ เอานัดที่หนึ่งตะขบน้อยยิงออกแล้วนะครับ ยิงได้สบาย อาจจะหนักสักนิดนึงนะครับสำหรับการขึ้นสาย เพราะตะขบน้อยตัวยังเล็กอยู่ <laughs> เซฟยังไม่ได้ปลดเลยครับตะขบ อ๋อเล็งก่อนใช่ไหมครับ แล้วปลดเซฟ
ขอไม่ขอผักเลยไหมพ่อ
ท่าสวยนะครับ ตะขบของ Lungkoy เป็นไงครับ เด็กผู้หญิง อย่างที่บอกแล้วครับ สาวเล็กสาวใหญ่เล่นได้ ขึ้นสายไม่ยากครับ ส่วนผู้ชายไม่ต้องพูดถึงนะครับยิงได้แน่นอน นี่ครับเดี๋ยวให้ดูมุมนะครับ ระยะ20 เมตรนะครับ เห็นไหมครับ โอ้สวยจริงๆ ยิงง่ายไหมลูก
ย้าย
เอาครับ ลองดูนะครับสัก8 ลูก รูเล็งตรงไหน เล็งตรงกลางใช่ไหม
ใช่
ช่างมาแล้วเล็งจุดกลางแล้วเพราะว่า คอยปรับโซน ยิงดูกลุ่มเฉยๆยิงดูกลุ่มนะครับ เล็งตรงไหนก็เล็งตรงนั้นให้ตลอดนะครับ ครับเดี๋ยวพอยิง8 ลูกนี้เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มของตะขบกันนะครับ ครั้งแรกนะครับ แค่ซ้อมขึ้นสายบอกวิธีขึ้นสาย นะครับ ยิงที่เดิมนะครับ ตะขบของเรา โอ้ท่าสวยมากเลยครับตะขบ ตะขบบอกว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยหรือยัง
นิดหน่อยค่ะจริงๆแกไม่แน่แล้วแต่ว่าของแกมันไม่ค่อยดีตอนนี้
อ๋อท้องแก้มมันตากลากใช่ไหมครับ
ไม่ใช่พอทำไมพูดให้เหลือเยอะแยะจังเลยอะ
ส่วนมากคนท้องร้องก็คือตากลาก ภาษาใต้แปลว่า เห็นแก่กินนะครับตะกะ ยิงจุดเดิมนั่นแหละสวย เล็งจุดเดิมถูตรงไหนช่างมัน ยิงดูกลุ่มเฉยๆโอเคนะครับเห็นระยะนะครับ20 เมตร ยังอีก2ลูก ยิงเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันนะครับ ตะขบโคตรเท่ อีกสักนัดครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกันครับ ลำ นัดนี้น่าจะพลาดครับสงสัยเพราะล้าครับ ไปเดินไปดูกลุ่มกันครับ20 เมตรของตะขบ ครั้งแรกนะครับต้องเข้าใจว่านี่คือครั้งแรก รูเล็งตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลาง
ก็แสดงว่ามันกินทรายของหลู นี่ครับ นี่ครับ แล้วลูกนี้หลุดมันได้ยังไงล่ะครับ
มันคือความผิดพลาดเล็กน้อย
อ๋อพอละ โอเคนะครับ ตะขบน้อยครับ ลูกสาวโคตรโหดของลุงก้อยเองครับคนนี้หันมายิ้มกล้องกับ ผู้ชมหน่อย
เดี๋ยวดีมาพ่อ